สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดู multicolor full block หรือ pattern ที่ทำยากที่สุด คือตรงรูปแบบของ multicolor มากที่สุดเขาดูยังไงดูตรงไหนบ้าง ส่วนตัวนี้ก็เป็นของน้องคนนี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซให้ดูตรงนี้นะฮะนี่เขาก็เอาสายผมไปทำก็ได้มาตัวหนึ่งตัวนี้จบประมูลเขาน้องลงประมูลกลุ่ม สิบแปด นะครับ จบไปที่ ห้าพัน บาทนะฮะเป็นสิงคโปร์บิดไป เหตุผลเพราะว่าทรงมันได้ แล้วอีกทางสำคัญเลยครับมันเป็น full block เดี๋ยวเรามาเจาะดูว่า full block จริงๆแล้วว่า multicolor เป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะหยุดภาพแล้วก็อธิบายให้ฟังไปครับ pattern ของ multicolor ที่เป็น full block นะครับ ก็คือจุดสังเกตง่ายๆนะฮะตัวกระโดงหางและชายน้ำ ทุกส่วนต้องมี สาม สีขึ้นไปนะครับ ถึงจะถูกต้องตรงตามสายพันธุ์มันคือ multicolor อย่างเจ้าตัวนี้มี สี่ สีในทุกส่วนเลย ถือว่าเกิน สาม สีนะฮะถือว่าเป็น pattern ที่ perfect ครับ ที่เราเห็นกันทั่วไปท้องตลาดสีมันไม่ครบทุกส่วน ก็คือบางส่วนมี สอง สี บางส่วนมีสีเดียว แต่บางตัวมี สาม สีอะไรเงี้ย ที่จริงแล้วถ้าเป็น full block อะราคาจะแรงได้ก็ต้อง pattern แบบนี้นะครับ สีกระจายครบ ตัวเนี้ยมันมีมากกว่าคำว่า full block เต็มรูปแบบของ pattern มันก็คือตัวนี้มันพิเศษอย่างหนึ่งคือ นอกจากสีสีในทุกส่วนแล้วนะฮะ ที่สำคัญคือมันคาดหน้าครับ คือใส่หน้ากากเข้าไปด้วย เป็น mark ของปลาที่เป็นลายคาดหัว เพราะว่าการที่ full block ของ multicolor แล้วยังได้ mark สำคัญของพวกลายคาดหัวเหมือนพวกซามูไรพวกหน้ากากนะฮะมาด้วยทำให้มันเป็นเหนือก็ไปอีกกว่า full block ไปอีกทำให้ตัวนี้เป็นอยู่ในขั้นแบบ top grade สุดๆแล้ว ทั้งสีสีเต็มตัว และได้คาดหน้ากากด้วย หน้ากากเต็มใบด้วยนะฮะไม่ใช่แบ่งๆกันเต็มใบถือว่า perfect ครับปลาตัวนี้ pattern perfect มากฮะให้แบบร้อยให้ร้อยยี่สิบเต็มร้อยเลยฮะ และที่สำคัญไม่ใช่แค่สีสีในในตัวนะฮะกระโดงหางชายน้ำลำตัวอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่นั้นฮะซ้ายขวาแบ่งสีเท่ากัน balance ของสีคำว่า balance เขาเรียก balance base balance base คือยังไง ก็คือสีต่างๆ สีน้ำเงินสีขาวสีแดงสีเหลืองเนี่ยกระจายในทุกส่วนเท่าๆกัน ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากๆ ที่จะออกมาเป็น pattern แบบนี้มาดูคลิปกันเต็มๆครับเนี่ยคือสีทุกส่วนนะ สีละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยรวมกันในตัวเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กระจายซ้ายและขวาสองฝั่ง ทั้งกระโดงหางชายน้ำด้วย กระจายและ balance เท่าๆกัน คือไม่มีสีใดเยอะไปกว่าสีใดดูแล้วมัน balance ในตัวนี่เขาเรียกว่า full block and balance base ด้วย คือ perfect อะ ตัวนี้นะขาดนิดเดียวคือทรง คือน้องเขายังฟอร์มไม่สุดปลาตัวนี้ยังฟอร์มไม่สุดนะฮะน้องเขาใจใจเรียกใจร้อนรีบขายไปก่อน ถ้าฟอร์มไม่สุดรอหางเปิดนะ เอ๊ะได้ราคาเยอะกว่านี้อีก แต่ก็สุดยอดครับน้องเขาใช้ได้ฮะ คือน้องเขา คัดปลาเข้าคู่ทำได้ดีมากครับทำออกมาได้ pattern นี้ทรงนี้เนี่ย ทรงนี้แบบว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้สบายๆหางใหญ่ขาดนิดเดียวขาดการฟอร์มคือ น้องเขาอาจจะยังฟอร์มไม่ถึงแต่เห็นมันสวยเนาะก็เลยขายได้ก่อน มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตัวเนี้ย ที่ราคาจบที่ ห้าพัน นี่ไม่แปลกครับ นี่แหละครับ ปลาถึงผมถึงบอกย้ำเสมอว่ามันไม่ได้ดูแค่สีมันดู ราคาของปลาเกรดของปลาไม่ได้ดูแค่สีดูทรงสีเปอร์เซ็นต์เลือดฟอร์มปลาแล้วก็ pattern หรือ full box เนี่ยครับราคามันจะถึง มีเกรดของปลามันสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับสวัสดีครับ